เป้หนังแกะนะคะ ลูกค้าที่ตามหานะกระเป๋าคอลเลกชันเป้รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะสะพายเป็นเป้หน้าเป้หลังได้หมดเลยนะ หรือว่าอยากจะสะพายแบบเป็นสะพายขึ้นไหล่อย่างเดียวก็ได้ด้วยนะ คือแล้วก็สะพาย cross body ได้ด้วยนะ ตัวนี้สะพายได้ทั้งหมด สี่ แบบเลยด้วยกันนะคะอ่ะสามสีพร้อมส่งนะ ตัวนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าที่มี plan ปลายปีนี้อยากจะไปเที่ยวไหนนะคอลเลกชันนี้ตอบโจทย์มากเลยสะพายไปต่างประเทศนะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ชอบกระเป๋าใบเทอะทะเพราะเราต้องการแค่ใส่มือถือพาสปอร์ตแค่นี้เองใส่เงินนิดหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาใช้จะแบบสแกนกันแล้วเนาะอ่ะตัวนี้นะคะ มาพร้อมช่องภายในนะก็คือช่องเสียบบัตรให้แยกต่างหากเลย แล้วก็มีช่องหน้าด้วยนะคะ ปิดปิดล็อกได้เลยค่ะ ตัวนี้นี่ให้แบบนี้เลยเป็นงานออกแบบดีไซน์เองเป็นงานโลโก้แบรนด์ของ Lovera ของเรานั่นเอง บอกเลยว่าลูกค้าสะพายไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าในไทยหรือว่าจะมีแผนไปเที่ยวไหน ตอบโจทย์มากสะพายได้สี่แบบอะคือมันแบบมันฟินสุด นี่ตอนนี้แอนมี plan นะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วแอนก็อยากจะคว้ารุ่นนี้เอาไปสะพายด้วยนะ สีขาวเพราะแอนชอบมากส่วนตัว เพราะว่าสีขาว matching กับเสื้อผ้าได้ง่าย ทั้งโทนโทนสีสว่างโทนสีเข้มได้หมดเลยนะอ่ะมาพร้อมโปรตอนนี้นะคะ ตัวนี้เราได้หนังแกะแท้ๆไปใช้ไม่เคลือบและไม่ผสมหนังเทียมเลย ลูกค้าบอกว่าหมดปัญหามากเลยบอกหูหนังเทียมใช้แป๊บเดียวก็ลอกนะคะ แตกล่อนนะคะ มีสีทาขอบก็หลุดอะไรเงี้ยบอกเลยว่าหนังแกะเนี่ยตอบโจทย์มาก คือมันนิ่มแล้วหนังถ้าเราดูแลรักษาดีๆ มันยิ่งเงายิ่งสวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่ร้านเนี่ยเรามีบริการหลังการขายด้วยก็คือดูแลสปาให้ฟรีหนึ่งครั้งด้วยสามารถมาที่หน้าร้านได้เลยนะอ่ะตอนนี้นะคะสนใจแล้วนะคะ อยากกดโค้ดลดนะคะ รีบกดเลยนะคะ เพราะตอนนี้จัดโปรลดอยู่นะคะ เป็นหนังแกะนะคะ กระเป๋าเป้หนังแกะแท้ทั้งใบ สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ จัดโปรลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ราคาส่งชัดๆ นี่ตัวนี้นี่นายหน้านะคะ สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะ นี่ตัวนี้จัดโปรลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย สนใจก็กดสั่งได้เลยค่ะ